สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านวันนี้เอาแม่ครู ตัวน้อยๆค่ะแม่จ๋า มาทำความสะอาด <laughs> ตลกมากค่ะ แม่โคมือขาด <laughs> แม่โคมือหลุด ตอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะตอเล็กๆ <laughs> มาเคลียร์พื้นที่ให้คุณแม่ของเรา แล้วก็จะมาขุดหลุมตั้งเสาให้ด้วยนะคะ ขุดหลุมตั้งเสา กันศาสตร์สี่เสา ซ่อมซ่อมแม่ครูอยู่ค่ะ แม่ครูมือหลุด <laughs> มีแต่ แนว <laughs> เป็นแต่อยากหัวค่ะ เพิ่งเอาลงรถมาแมคโครมือหลุดแล้ว <laughs> ตัวเล็กๆค่ะใช้แบบว่าเขาใช้ไม่ได้ใช้งานหนักเนาะไม่เคยไม่เหมือนแมคโครตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ตอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะแม่คะ <laughs> มีเล็กๆนี่ ตัวนี้ก็ เป็นสองต่อค่ะสองต่อ มือห้อยเลยค่ะมือห้อยเลย ซ่อมแมคโครก่อนค่ะ <laughs> ถึงจะได้ทำต่อ เทตอหม้อแล้วก็จัดสรรตอหม้อเอามาไว้ที่ตรงกลาง ให้เรียบร้อย <laughs> วันนี้จะออก ใช้ออกมือแมคโคร แมคโครก็มือหลุด เอาซ่อมกันไป ซ่อมแมคโครกันไป <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะสับตะไคร้กดกระดิ่ง ให้ช่องเล็กของเราด้วยนะคะก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามาเติมคะแนนให้ช่องเล็กของเรา ได้มีบ้านสวยๆอยู่ค่ะแม่จ๋า กับเพื่อนๆเขาเนาะ กราบขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโครงบ้านค่ะ อีกสองเดือนจะเสร็จ <laughs> ไหมเนาะ <laughs> เอาพอลุ้นๆกันไปค่ะลุ้นกันไปเนาะ อืมเป็นโครงบ้าน เราก็เอาแมคโครวันนี้มาเคลียร์พื้นที่ค่ะ เคลียร์พื้นที่ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูเนาะ สถานที่สร้างบ้านให้คุณแม่ของเรานะคะแม่จ๋า แม่เพชรมณี วันนี้ไม่ได้เอามานะคะ เอาออกไปแล้วค่ะ <laughs> แม่ครูจะมาทำงานเดี๋ยวสะดีสะดิ่ง เดี๋ยวสายๆจะเอาเข้าบ้านค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตกค่ะ ตกพอประมาณชุ่มชื่น อยู่ค่ะ พ่อหญ้าบ่ให้หญ้าตายค่ะ อืม เอาช่วยกัน <laughs> มือหนูหลุดค่ะแม่ค่ะ อ่า
แต้มแต้มตัวนี้ก่อน
มือหลุดแม่โค
เติมข้างล่างก่อนค่อยงัด แม่นข้างล่างเขาได้แล้วเพิ่งมางัดเขานี้ก่อนทำเขานี้ก่อน
เอาดูดูกันทำยังไง <laughs> ก็ไม่ใช่ช่างเนาะ มีแต่ช่างจำเป็น <laughs> มีแต่ช่างจำเป็นค่ะ
ทำอะไรจะไปล้อม เอาขึ้นไปตุ๊บเลยไปล้อม มันต้องตัดออกแล้วก็ให้ถอนมันใหม่ แบบแป้นไฟแห้ง ไฟพอหนึ่ง ไอ้บักเนี่ย
ต้องไปหาช่างว่าซั่น <laughs> ยังไม่ได้ทำงานเลยไปหาช่างก่อนแล้ว
แต่เล็กอยู่ เล็กรอ
เดี๋ยวค่อยดูค่ะว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จจะทำได้ไหมคะ
ไอ้บ่เนี่ยออกออกซ้ำได้ก็ติดติดซ้ำนี่แหละ แม่น
ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ช่องเล็กของเราด้วยนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆวันนี้ เอาคุณแม่โคมาเคลียร์พื้นที่ ให้แม่เพชรของเราค่ะ สร้างบ้านให้คุณแม่ของเราเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ ซ่อมแซม <laughs>
ออกต้นก็มันบ่ได้ก็ เอาขึ้นรถ ไม้ก่อน
เดี๋ยวจะซ่อมได้หรือเปล่า
เพื่อมันบ่หักง่ายๆเลย
ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ